วันนี้พี่นิกเลือก CK มาเนาะ
ใช่ เมื่อวานมีข่าวด้วยใช่ไหมครับตอนเย็น
CK เมื่อ ตอนปิดตลาดก็ตลาดอาจจะยังไม่ได้ตอบรับข่าวตรงนั้นนะคะก็ ตัวบริษัทเนี่ยถือว่ากระซิบมาว่าได้งานใหม่นะคะเป็นโครงการคลองระบายน้ำหลากนะคะอันนี้ก็มูลค่าประมาณ 3,200 ล้านบาทนะคะเพิ่งประมูลกันเมื่อวานแล้วก็ผลออกช่วงตอนเย็นนะคะก็ถ้ารวมโครงการนี้เนี่ย backlog ของ CK เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 44,000 ล้านบาทนะคะก็ถือว่าขยับฐานขึ้นมาจากสิ้นปีที่แล้วที่อยู่ประมาณ 28,000 ล้านบาทนะคะนอกจากนี้เนี่ยโครงการที่เขารอเซ็นอยู่เนี่ยเป็นโครงการค่อนข้างใหญ่นะคะเป็นโครงการของ CKP คือได้แน่ๆแล้วแหละพี่นิกเพราะว่ามีการรับรู้แบบรายได้ล่วงหน้ามาไตรมาส 1แล้วนะคะโครงการนั้นนะประมาณ
อืม
80,000 ถึง 90,000 ล้านบาทนะคะก็คาดว่าจะเซ็นกันประมาณไตรมาส 3นะคะก็ถ้าโครงการนี้เข้ามาเติมเนี่ยก็น่าจะทำให้ backlog เนี่ยอยู่ระดับที่ 110,000 ล้านบาทได้ เลเวลเนี้ยคือมอง คือ 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เห็นเลเวลนี้มาเลยนะคะก็ถือว่าสูงสุดใน 9 ปีที่ผ่านมาเลยค่ะนอกจากนี้เนี่ยโครงการที่ต้องติดตามก็คือสายสีส้มนะคะสายสีส้มเนี่ยมูลค่าประมาณ 90,000 ล้านบาทนะคะมองว่าร่าง TOR เนี่ยน่าจะแล้วเสร็จกันประมาณเดือนพฤษภาคมนี้ก็คือเดือนนี้นะคะแล้วก็อาจจะขายซองกันได้เนี่ยประมาณไตรมาส 3นะคะเพราะว่าใช้เวลาในการวิจารณ์อะไรกันเนี่ยน่าจะประมาณ1เดือนบวกลบนะคะก็ โครงการนี้เป็นโครงการเป้าหมายหลักของ CK เลยนะคะซึ่งมองว่า CK เนี่ยเป็นตัวเต็งเพราะว่า BEM เนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้เดินรถรายใหญ่ทั้งบนดินใต้ดินนะคะมองว่าน่าจะเป็น target ของปีนี้เลยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีพวกสายสีแดงทางด่วนมอเตอร์เวย์ทางคู่ต่างๆที่จะประมูลในครึ่งปีหลังด้วยนะคะอันนี้ก็จะเข้ามาเติม backlog ให้เป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับงบในไตรมาส 2เนี่ยมองว่าจะเร่งตัวขึ้นได้ดีทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year สำหรับ CK นะคะ เรามองอยู่ที่ประมาณ 350 ถึง 450 ล้านบาทนะคะไตรมาส 1เนี่ยทำกำไรสุทธิได้ประมาณ 120 ล้านบาทนะคะฐานเนี่ยก็จะไต่ระดับขึ้นค่อนข้างเยอะเลยเมื่อเทียบกับไตรมาส 1นะคะจากทั้งงานก่อสร้างเองที่มีความคืบหน้านะคะแล้วก็การรับรู้รายได้เงินปันผลรับจากไทยแท็บวอเตอร์ก็เข้ามาช่วยนะคะบริษัทลูกๆของเขาเองอย่าง CKP เนี่ยก็เป็นฤดูน้ำแล้วก็ BEM เนี่ยก็จะเป็นมีการฟื้นตัวได้ดีตามผู้บริการใช้บริการนะคะ ขณะที่พี่นิกเมื่อวานเห็นพี่นิกไปดูมาว่าราคาหุ้นเนี่ย CK เนี่ย
ใช
ค่อ่นข้างถูกเมื่อเทียบกับลูกเนาะ
ครับ
ก็ถ้าดู CK ตัว ตัว valuation CK ตอนนี้เนาะ CK เนี่ยราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 19.60 บาทนะคะ ถ้าดู market cap ของลูกรวมกันนะพี่นิกตุมไปคิดมาเนี่ย market N แบบ market cap ของลูกรวมกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 37 บาทต่อหุ้น ก็ถือว่า
อืม
CK เนี่ย discount ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็ถ้าเทียบกับ BEM ตัวเดียวเนี่ย BEM ตัวเดียวเนี่ยอยู่ประมาณ 25 บาทต่อหุ้น ซึ่งอันนี้ก็สูงกว่า
ครับ
CK แค่ แบบถ้า BEM ตัวเดียวก็สูงกว่า
ใช่
CK ไปแล้วนะคะ ก็เลยมองว่าราคาหุ้นก็ยังถูก
อืม
แล้วก็ story เนี่ยก็ยังเป็นบวกทั้งงบ แล้วก็ตัว backlog ที่ยังเป็นขาขึ้นค่ะ ก็ยังแนะนำซื้อราคาเหมาะสม 26 บาท แล้วก็เป็น top pick กลุ่มรับเหมาด้วยค่ะ
ใช่ คือปกติเนี่ยสมมุติว่ามีลูกอยู่นะถ้าเหมือนตอน TKS Synnex เนี่ยเราก็จะคิดว่า
ค่ะ
ถือหุ้นอยู่เท่าไรคูณไปปุ๊บแล้วก็ discount มา
อืม
20% นะครับอย่างที่ตูนบอกคือ
ค่ะ
BEM ตัวเดียวเนี่ยเท่าไรนะ25 ใช่เปล่า
25 บาทต่อหุ้นใช่
25 เพราะฉะนั้นถ้า discount 20% จาก25เนี่ยมันก็เหลือประมาณ20บาท นะครับ
ค่ะ
20บาทมันก็คือเท่ากับราคา CK ตรงนี้แหละนะ19.60 บาทเนี่ยก็เลยบอกว่าราคาหุ้นตอนนี้เนี่ยสำหรับ
อืม อืม
CK เนี่ย เหมือนมีแค่ BEM นะแต่ไม่มี
อืม
CKP ไม่มี TTW ไม่มีธุรกิจรับเหมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
ราคานี้ถูกเกินไปสำหรับ CK นะครับแล้วก็น่าจะถึงรอบใหญ่ของเขาแล้วทั้งทุกธุรกิจที่ฟื้นแล้วก็รับเหมาเองก็น่าจะเร่งขึ้นด้วยนะครับวันนี้เลือกเป็นหุ้นเด่นนะราคาเป้าหมาย26บาทนะฮะ
ค่ะ